สำบายดีพี่น้องบอกกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม เช้านี้ใกล้เวลาที่หลวงปู่จะลง นี่คืออาหารประจำที่หลวงปู่ขาดไม่ได้
สั่งแล้วดอกแค่นี่
ดอกแคนี่พี่น้องผู้ใดมีมีดอกแค
ของ ของพื้นบ้านของไม่ใส่ยานี่เขาไม่พ่นยา
ของประจำ คุณแม่ต้มต้มแล้วปั้นไว้นี่ ปั้นใส่ตู้เย็นให้หลวงปู่นี่หรือต้มนั่นเลย
อ่า นั่นแหละ ต้มแล้วก็
ใช่ครับบางทีไอ้ไม่ผมไม่ได้ต้มครับส่วนใหญ่ผมทำผมจะไอ้หนึ่งไม่ให้ใส่กะทิแล้วหนึ่งไว้ครับดีกว่า
อืมอ๋อนึ่งไว้มันจะได้กินนานๆเนาะ
ครับ มัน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 จะไม่แปลก
อืม
ต้มมันแปลก
นี่สิ่งที่หลวงปู่ฉันประจำครับ
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
เพิ่งมาถึงบ่
ข้าจะไปอยู่เมืองขึ้นบ้านใหม่หลานน้องพอโทรไปบ้านนี่ให้มาโทรให้มานี่มาทำจังหัน
ครับ ฮะ ครับผม ครับครับ
ให้มาทำจังหันข้าว
ไม่อย่างแหน่บุเพิ่นได้อิหยังมาเฮ็ดแหน่บุสับสับนั่นนี่สับเพิ่นสับลูกหมูติใกล้เวลาที่หลวงปู่จะลงมาฉันแล้ว
ผ่อนเหนื่อยเหนื่อยเมื่อเราเมื่อแรง
อืม อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลง
เหนื่อยมาจากแต่วันงานตุ๊บพี่สาวนั่นแหละ
โอ
ไปนอ้นอุดแล้วนอนกันอยู่น่ะ
ตอนนั้น ตอนงานศพเสร็จแล้วผมก็แวะมากราบท่านอยู่
จ้ะก็ไปก็ไปนอนอยู่นั่นกันสามวันสามคืนเสร็จงานเลยไงกลับ
เออ ก็พักผ่อนบ่เพียงพอนำหลวงปู่เนาะ
จ้ะแล้วพ่อท่านก็นอนทางเดินบนห้องกะติท่านน่ะมันมีผึ่งอยู่ในห้อง อยู่ในนาบนประตูเขาน่ะเลยท่านนอนไม่ได้ผึ่งผึ่งมันไปจับเอาไว้
หือ มัน กวนนี่
แล้วไม่ได้ขวนไม่ตอดดอกแต่ไม่ทำไมมัน แต่ว่ามันอยู่ตั้งงานท่านเลยไม่อาจนอน
อืม
ต้องมาปลูกอย่าเดินกลางนอนกลางเดินอย่างนี้
จะ
บนกุฏิใหม่ที่ก็สั่งใครก็ไปไปนอน
อืม
ไปนอนก็ใคร
แต่ก็จะอยู่ของอั่นหลวงปู่เออ
ท่านนอนเออท่านนอนแต่ท่าน นอนก็ผกตะเปียก
กำลังลงมาแหละพี่น้องกำลังจะลงมา
ผกตะเปียกผกตำรวจกล้วย
กำลังจะลงอั่นอาจารย์ว่ามันหลวงปู่แล้วสิลงมาแล้วบ่นั่นเห็นขยับลงมาแล้วนั่นน่ะ <laughs> เดินไหวไหมนั่นน่ะ
ว่านี่ก็เปิดดูหมอลำดูกับบ้านเอ้ย
จ้ะ ไปไหมเย็นนี่ไปไหมนี่
ยักยังไม่แน่ค่อยดูลูกสาว
เอ้าบ่ไปจะได้งานเจ้าของไหม
เพราะ เขาจะเรียกของอำผลมาตะเมืองน่ะตั้งหลายหลุดยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเขาช่องเลยเอาไปก็ลงหลุดืเทป
อ มจ้า
ก็เดี๋ยวเขาก็จะไปไต้หวันมันที่ยี่เจ็ดยี่แปดนี่
จ้า
เขาก็บ่ได้มาง่ายจริง
อืม
เขานำไปเขาก็ได้ไปเขามีรถ
ครับ
นี่ก็เอารถลูกสาวมารถเจ้าของโดนชนเขาชนตูดเขา
เออ ครับเอง
มันล่ะครับ แต่ว่าเขาชนตูด <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรคนไม่เป็นไร
ห่วยคือถือมีดคือแท้บัดที่นี่ไหม
เออไอ้คนชนตูดก็ไม่เป็นไรไอ้คนนี่ก็ไม่เป็นไรไม่มีเป็นไรสักอย่างแต่ว่ารถ
ครับดีคนปลอดภัยเนาะคนปลอดภัย
เออแต่ว่ารถหมุนจีวรว่ะ
จ้ะ
น้องพรนี่แหละช่วยไม่ให้เป็นไร
จ้ะ อืม
จุกคนก็รถจิ๊บล้อมาจะมาขลับต่ำมันง่ายโดนแวะเวทัน
อืมเมื่อคืนนี่ผมเมื่อคืนนี่วูบเกือบ ผมก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อคืนนี่
อืม
มันก็ง่วงนอนน่ะดิ
เนี่ย
รับใน
เออจะว่ารับในก็ใช่ เมื่อคืนนี่ดีแต่โชคดี
คนเผาที่ว่า
มันไป
คนรถจีวร
ใบใบไม้น่ะมาฟาดกระจกก่อน
ว่าบ่เห็นรถจีว้ร
อุ ยตกใจหมดเลย
หลวงปู่ไปปลุกเด็ก
ต้องสงสัยสงสัย
ของฉันน่ะรถมูลมดแต่ว่าคนไม่เป็นอะไร
อืม
เขาชนถูก
พอดีแม่ค้าโทรมาว่าอะไรตั้งไงวางพอจะไปก็ผมจะแป๊บไป
อุ้ย ไปไปดูอ่านพี่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไปชี้แล้วก็กลับมา ไปชี้บอลแล้วก็กลับมาครับผมแป๊บเดียว
ได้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  ครับ
ได้ได้เกินแปดนาทีเลย
ไปไปเลยก็ได้ดูนะ
ผมเนี่ย โอเคครับโอเคครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นนัดแม่ข้าวมาเพราะว่าเงินผมเนี่ยท่านผมจะบอกหน่อยก็กลัวมันจะ
ครับ ไปชุดนี้แหละวะ <laughs> ไปชุดนี้เนาะ <laughs> ไป ไปดูนางงานพี่น้องนี่ญาติโยมก็อีกจะน้อยหลวงปู่ก็สิลุกไปฉันเข่าครับ เดี๋ยวจะเอาบัตรให้หลวงปู่เล่านั่นไว้ให้จักสิบยี่สิบใบอยู่ เพื่อให้ลูกศิษย์เขาไว้แวะเขามาหามีแต่คนฝากมาว่าให้อันพอยุทธเอาไว้ในรถเหรอจะสิแวะมาเอาซั่นบัตรส่วนมากจะไม่เอาบัตร
จ้ะมีอันนี้กันนี่เหมือนกัน
โอน หืม
กันนี่ด้วย
นี่โอนเข้ามาฝากผ่านกับบัญชีเข้ามา
เพราะบางทีที่ว่าเอาแต่ได้
อืมในส่วนมากมิส่วนมากมิแต่ได้ เอาแต่ได้เอาแต่ไฟผูกแขน เอาไฟผูกแขนบัตรไม่เอาแต่นี่บอกว่าจะเอาบัตรเก็บเป็นที่ระลึกว่ากันฝากมาหาร้อย เดี๋ยวเรามารุยครัวครับ เรามารุยครัว หลวงปู่ยังมาทันลงครับแกเป็นไม่สบายวันนี้เป็นคันเนื้อคันตัว คือมีแกกันแม่มาแต่ใส่เนี่ย
ดอกไม้ลูกสาวเอามาให้ถวายหลวงพ่อ
อืม เช้านี้หลวงปู่ได้อะไรฉันนี่
วันนี้ได้ปลา
แม่เกี่ยวไปเอาวอน
จ้ะ
อันนี้ไปกิ้งอยู่ตรงนั้นไปว่าแตกแต่แตกเราตายแล้ว
นี่
ขาเบี้ยวทิ้งเบิดเลยวันนี้ไปไปไหน
ซื้อถวายรอบแรกมันมันไอ้นั่น
เอ อ
ซื้อถวายรอบแรกไอ้ไก่หรือว่าอะไรไปทำโต๊ะแตก
อืม
ไก่
นั่นดิ
อันนี้บุกครัวหลวงปู่ครับมื้อนี้เช้านี้
จ้ะ ไอ้ครัวหลวงพ่อ
นั่นแหละท่านเวลาทำท่านถึงยี่บอกไว้ว่าให้โยมทำอันครัวนุ่งก็ได้ อันนู้นก็น่าสะดวกเคยเคยช้ำใกล้
อ๋อจ้า
นี่ลุงชาติฉัน
เลย
ฉันเอาเครื่องต้มมาแล้วนี่
อืม
ฉันที่ต้มปะ
เออลูกเขาซื้อมาไว้ให้
ต้มข่าต้ม
จ้ะ
เอ้าแม่ไม่หนามาเจอหมา
วันนี้บุกครัวเลยว่าหลวงปู่สิซื้อหยังมาถวายนี่ยากยากละทรงว่าหลวงปู่แล้วฉันนั่นแล้วฉันยากก็ได้ว่าซั่นแต่ว่าฉันง่ายๆว่าซั่น
ฉันไม่ยากดอกแต่ว่า
ฉันง่าย แต่ว่ามันยากสำหรับเฮาหาติ
นั่นดิเป็นเป็นของบ้านบ้านๆเป็นของบ้านบ้านๆเอออาหารหลวงพ่อน่ะไม่เคยยากดอก
เพราะว่า เออ เออ
มีพริกผง มีเออเนี่ยข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มใบเตยข้าวต้มใบอ้อย
เอออันนี้ขาดบ่ได้
จ้ะแล้วก็เป็นปลาทอดอย่างเงี้ย
อืม
ปลาทอดปลาย่างก็ได้ปลาทอดก็ได้
บุกครัวหลวงปู่ครับเช้านี้
จ้ะ ไม่ยากดอกหลวงพ่อพริกดิบถ้วยหนึ่งพริกแห้งถ้วยหนึ่ง
อัน โทรมาบ่ได้ก็เอาหยังไปหลวงปู่ฉันหยังคั่นดอกหลวงปู่ฉันง่ายๆเพิ่นว่า
ง่ายๆไม่เคยยากดอกแต่ว่าคนไม่เข้าใจทำก็เหมือนยากกันแหละ
แม่น ต้องต้องมีคนจัดให้ประจำ
แต่ว่าถ้าคนเข้าใจทำแล้วไม่เคยยากเลยนี่มีแค่นี้พักเละๆต้มๆเละๆเปียๆแล้วก็พริกดิบถ้วยหนึงพริกแห้งถ้วยหนึงแล้วก็แกงถ้วยหนึงพอได้สูตรน้ำไม่เคยยากของหลวงพ่อง่ายเย็น
อืม เออ เออ เป็นน้ำพริก อืม นี่เจ้าน้อยก็สิไล่เชิญพี่น้องร่วมทำบุญแล้วแต่ส่วนมากโอนเข้ามานี่มีแต่มีแต่อันบ่เอาบัตร
นี่
แต่อยากจะได้ที่สุดก็คือ ฝ่ายผูกแขน
อืมอยากใส่ปลายผูกแขน
จ้านี่ม้วน
โอ้อันนี้เนื้อหมูเนื้องัวของใครเนาะนี่เนาะ
นี่ก็ อันนี้ห้าร้อย
หลวงชาติ
ฟิว
เนื้อหมูเนื้องัวของใครเนาะ
อ๋อไม่ใช่มาแต่สายบิณฑบาต
มันเป็นเนื้อสดๆเลยอะ
เนี่ยทดสงสัยโยมเอามาทำเอาทำไมมันจะหายางอะไร
ฮะ
มันจะหายาง
อะไรล่ะ
ป่า
ฮะ
แล้วต้นมันจะหา
ปลาช่อน
นี่ที่แรกคุยกันว่าอยาก
ยังไม่ได้ทอดก็ทีลงฉัด
อยากเอาลงที่แปลงนี้ที่แรกคุยกันว่าอยากเอาลงที่แปลงนี้ท่านน่ะแต่เพิ่นปลูกมันแล้วบัดนี้ เอ้าไม่มันไม่เกิดแล้วนี่
มันแบบว่ามันต้องต้องตกตอนนั้นอากาศมันร้อนอยู่
ครับ
สงสัยจะเอาเขาจะหาพันธุ์มาปลูกใหม่
นี่ดิกำลังสับอยู่นี่บ่สิปลูกไม้เลยตัวนี้
มันต้องไถต้องไถ
ไถไม้หมด
แล้วอากาศมันร้อนมันตกแรงเนาะ
ครับฝนก็เริ่มตก
ลงชาติมาถึงจะเช้านี่
ตอนนี้มื้อนี้ก็ตก ภาวนาให้ตกช่วงบ่ายเอา หรือไม่งั้นก็ไม่ตกเลยวันนี้
ไม่ตก ไม่ตก
งั้นเอองั้นหลวงปู่ตกบ่ได้เด้นี่
ไม่ต้องตกก็ดีที่สุด
กวนหลวงปู่ครับเอาคลิปนี้ไว้สมีสกอนพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง